ปลาชะโดและกัดปลาที่ผมยิงเฉย
เอ้าผมยิงปลาแรดนะครับเมื่อกี้ มีชะโดตามมาด้วยนะฮะ ผมยิงปลาแรดไปโดนปลาตะเพียนอุ้ยรถอดแดกเลยนะทีนี้ชิบหายเลยมัวแต่รีวิว ปลาแรดครับเมื่อกี้ขึ้นนะฮะผมก็ยิงไปโดนปลาตะเพียนเฉยเลย และชะโดก็เข้ามากัดด้วย แล้วผมก็อดแดกด้วยครับนี่ โอ้โหชิบหายแล้วปลาแรดครับปลาแรด ขึ้นคู่เลยครับเมื่อกี้มันขึ้นใต้น้ำผมรีบยิงไปหน่อยฮะ โอ้เสียดายมากเลยครับเสียดายมาก จังหวะมันดีจริงๆนะเมื่อกี้ยิงไปไม่โดนปลาแรดแต่ไปโดนปลาตะเพียนอ่ะพอได้ปลาตะเพียนมาชะโดไล่ตามครับเมื่อกี้ โอ้โหผมงงมากเลยเมื่อกี้ชุลมุนมากเลยครับ สุดท้ายก็แตกครับเยี่ยม เรียบร้อยครับโดนครับเรียบร้อยครับ ปลาแรดครับปลาแรดตัวนี้นะ โอ้ยจะขาดจะขาด โอ้ยอย่าขาดจะขาดนะผมกลัวขาดมากเลย อย่าขาดนะอย่าขาดนะ อุ้ยขาดแล้วเรียบร้อยครับ อยู่วะ เหมือนจะขาดแล้วนะเข้าตอไปแล้ว ยังอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับยังอยู่ครับอยู่ครับ นี่ได้แล้วปลาแรดนะ มันนิ่งเลย โอ้ยหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม มันหลุดไปแล้วผมยิงด่างแน่เลยเนี่ย ไอ้ผมพลาด เดี๋ยวผมไปกอกล้องดูนะมันขึ้นสวยมากเลยเมื่อกี้ครับ ทำหลุดไปครับท่านผู้ชม มันเข้าไปพันตอนะครับแล้วเนื่องจากว่าคงจะยิงถ่างด้วย เห็นยิงถ่างฮะมันเลย เนื้อฉีกไปแยะโคตรแดกเลยครับตั้งแต่ปลาเมื่อกี้แล้ว ได้มากเมื่อกี้มันขึ้นแล้วลงเลย เล็งไม่ทันครับผม มันขึ้นแล้วลงเลยผมเล็งไม่ทัน นะครับ เสียดายเสียดายครับเสียดาย เมื่อกี้นั่งเหม่อเลยเพราะว่าโหนี่โดนนะครับ โดนแต่ไม่เข้าครับ โอ้ว่าแล้วมันกระโดดนะครับผมนี่ครับ เกล็ดหนามากเพราะยางผมใส่ยางเส้นเดียวด้วยแหละครับผม ระยะไกลครับมันเลย ไม่เข้าครับ เสียดายครับผม
มันขึ้นมากูตกใจเลยเหี้ยตัวยังใหญ่เลยครับ
ตามกับตัวนะ
อืม
เฮ้ยพี่อยู่เฉย
อืม โดนไหมเนี่ย
เรียบร้อย
โดนไหมเนี่ย
ร้อย โดนนะ ไม่โดน
ปลาอะไร
เฮ้ยโดนปลานิล
กูบอกแล้ว เปิดกล้องมาหน่อย
เปิดเลยแหละเปิดปุ๊บยิงปั๊บเลย เฮ้ยขึ้นนั่นอยู่นะขึ้นสูงอยู่นะ
เออแต่ถ้าตรงนู้นมันขึ้นลึก
ปลานิลนะครับ
โอ้ยทอดมันแล้ววันนี้มึง
บทมันจะเข้าก็เข้าอะนะ
เออ
บทมันไม่เข้าก็ไม่เข้าเพราะว่ามันไม่เข้าเลย
ใช่
โอ้โหครับ หมาย ปากคลองแม่น้ำนะครับ เนี่ยครับหาหมายปากคลองที่ผมบอกครับพูดบ่อยๆนะฮะที่ผมพูดบ่อยว่าอยากกินปลานิลก็หาหมายที่อยู่ปากคลองนะครับ บางคลองก็มีบางคลองก็ไม่มีนะครับ
เป๊ะ
<laughs>
<laughs> ได้แล้ว2 ตัวเพื่อน
เพื่อนผมยิงได้2 ตัวแล้วครับอันนี้ผมเพิ่งตามมาครับได้ตัวแรกเลย
ขึ้นปุ๊บก็ได้เลยนะ
โอ้แจ๋วเราไปทำอะไรกินเดียวเพื่อน
ทอดต้มยำเนี่ย
คืนนี้ทอดต้มยำ แกมเหล้าแจ๋ว ติดตามตัวต่อไปดีกว่าครับผม
สองตัวพี่
ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
มึงตัวแรกนะมึงตัวหลัง
มึงยิงไปเลยไม่ต้องกูมองไม่เห็นแล้ว
ยิงนะ
เอาหนึ่งกูเห็นแล้วเอา โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนเล็กตัวไง อยู่ชิวนะ อีกตัวนึงไหนวะ
ไอ้เหี้ย เนี่ยกะว่าโดน
อุ้ยเยอะๆมันนี่เดี๋ยวเพื่อมันซุกอยู่นั้น ไปแล้วล่ะน้ำบานแล้วไปสาว
โอ้โห
มันมีสองตัว
สามตัวเชี่ย แล้วมึงจะเรียกว่ามึงยิงทำไมอ่ะ
ไอบีฝูงแตกไปแล้วแหละ ฟุ้งเลยแหละ อุ้ย เอ้า
ไอ้เหี้ยโดนเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้บีอะไรมึงเนี่ย อะไรเนี่ย
เหี้ย
อะไรอะอะไรเพื่อนมึงหลอนอะไรเพื่อน มึงหลอนอะไรหนุ่มโดนไม่โดน
โดนด้วย
เอาเหี้ยแล้วมาขึ้นตรงนี้กูงงไงยิงนู้นมาขึ้นตรงนี้
ไอ้เหี้ยกูกะว่าโดนกูคิดว่ามันไม่โดนก็มันไม่วิ่งไง ไอ้กูทำไง ไอ้เหี้ยหลอนเลย ไอ้แต่ยิงวันนี้ ไอ้เหี้ยโดนเฉย
สรุปยิงโดนไหม
โดน
ของแท้
สอง
ของแท้
ไอ้เหี้ยยังฮาเลยแต่เอ้าไอ้เหี้ยดึงขึ้นมาเขาบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กูนึกว่ามันไม่โดนกูก็เลยจะรอกามันแบบเผื่อมันว่ายมาอีกใช่ไหมจะได้ซ้ำให้ ถางวะ ระวังเนื้อฉีกนะ
เข้ากลางตัว
สรุปโดนไหม
โดน ไอ้เหี้ยแล้วกูบอกโอ้ยมันไปวะแล้วกูบอยก็บอกว่าเฮ้ยพีทปานินไอ้เหี้ยมันว่ายเข้าไปแล้วมันก็ไอ้ฝูงก็ว่ายออกมา มาสามตัวก็บอกให้มึงยิงไอ้เหี้ยกูก็ยิงไม่โดน
กูมองตัวหลังกูมองตัวอื่นไม่เห็นเลยกูเห็นแต่ตัวเนี้ย หรือมึงไปยิงมันไอตัวนั้นแล้วไปโดนอีกตัว
ไม่รู้อ่ะ
แต่ไซส์นี้แหละที่มึงยิงไซส์นี้แหละเห็นโอ้ย
โอ้ยเหี้ยนิ้ว
บอกทิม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  มันด่าพ่อมึงอะ ดูเปล่าดิ พ่อ พ่อมึง
นี่ฮะซ้ายสวยนะครับวันนี้
เนี่ย ยิงซะเลยฮะ
โดนไหมสรุป
โดน
ไอ้เหี้ยพันด้วยเนี่ยพันดินเนี่ย
สงสัยนอนน้อยนอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะเมื่อคืนนอนตี 4
ชีวิตนอนดึกนะฮะวัยรุ่นนอนดึกนะ
กันเอง แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย
ติดตามตัวต่อไปกันดีครับนะฮะ
ไอพี่ไอ้นี่
ไม่
นี่
เป็นไรละ
นี่แน่
รอไว้หนึ่ง
ไม่ขึ้นแล้วพี่เลย
ตัวน้อยเดียวเองเพื่อน
ยิงไปเลย
โดนโดนครับ
ยิง
โดนครับ
เปิดกล้องวะ
เปิดครับ ตัวเดียวตัวนิดเดียวเอง
ยิงไปเถอะไอ้เหี้ย
โอ้โหวิ่ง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 จูดวิ่งจูด โอ้โหติดนู่นแล้ว
รีบดึงนะ
บ้าเหมือนมึงเลย
โดนไหม
โดนตัวนี้โดน
ไอ้สัส
ตัวนี้โดนครับตัวนี้โดน ไซส์เดียวกันกับมึงเลย โอ้โหพันยิกเลย นี่แหละครับผมปลานิลอีกแล้วไซส์มินิโอ้โหจะหลุดจะหลุดจะหลุด จะหลุดอยู่แล้วจะหลุดอยู่แล้ว ให้ฉันอยู่ จะหลุด
ยิงเนี่ยใหญ่ ผมได้เยอะแล้วมันไปรวมได้ไง
โอ้โหเกือบอดแดกนะครับ คลิปที่แล้วก็อดแดกมาทีแล้ว คลิปที่แล้วนี่โคตรโอ้โหสุดยอดเลย ยิงปลาแรดไปโดนปลาตะเพียน บีสาวเอ็นให้ก่อนหน่อย
มา เมื่อวานแหถึงได้ขนาดนั้น
<laughs> โอ้โหเต็มเลยปลาลูกปลานิล ว่าต้องมีตัวใหญ่แน่เลยว่ะ ขึ้นลอยเต็มเลยบี มีตัวใหญ่วะ โอ้ย ฟองฟอดเลยว่ะ
ใหญ่เนี่ย
ฟองฟอดเลยโดนปะ
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยครับ
วันนี้
ปลานิลครับผมโอ้โห เยอะไปครับเยอะไปค่อยๆเยอะไป
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
โอ้โหเป็นเลอะเลยครับปลานิลปลานิล ซ้ำไหมซ้ำไหม
เดี๋ยว
ว่า
ไม่รู้โดนเต็มเปล่า
แล้วทำไมมันมีฟองฟอดข้างหน้ากูเต็มเลยฝูงปลานิลเอง โดนเต็มไหมทะลุอยู่แล้ว อย่าทำเอ็นย่อนดิตกใจนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่ เนี่ยโอ้โห headshot ครับกระบาลออกทะเลออกข้างออกตูดเลย โอ้ย
ใหญ่
แน่นอนแน่นอน
หมายแม่น้ำ
แม่น้ำท่าจีนครับ เวลาขึ้นไงนะเวลาปลามันลอยอ่ะ
ลอยเห็นตัวแล้วเพราะน้ำมันแห้ง
อ๋อตรงนี้ลอยเห็นตัวเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห
นี่ดู
แน่นอน
ดูไซส์ครับผม
ไซส์นี้แม่ชอบเพราะบอกอร่อย
ของแท้
<laughs> โดนหนึ่งตัวครับ นี่ครับผมโอ้โห ไซส์กำลังสุดยอดเลยครับ นี่ ปลานิลแม่น้ำนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะฮะ ก็ตอนนี้น้ำลงนะครับมันก็เลยเข้ามาไซส์หน้าดินนะก็เลยฉวยโอกาสมัน ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ปลาช่อน ตัวไม่ใหญ่มาก ปลาช่อนปลาช่อน โอ้โหปลาช่อนครับ ไซส์ ยิง ตรงไหนก็ไม่รู้ยิงข้างออกท้องเลย ที่ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแต่กำลังกินได้เลย ช่อนแม่น้ำท่าจีน ปืนนะครับที่ใช้ยิงก็ วันนี้ผมเอาปืน110 เซนมานะครับตัวบางนะตัวนี้น้ำหนักเบามากเลยนะครับแต่ทนทานนะครับ ตัวนี้ตัวบางนะฮะ ไม้หนานิ้วหนึ่งครับผมนะครับ ก็ทรงนี้เลย ประคบรางนะครับไม่ได้เจาะรางนะไม่ได้เจาะท้ายนะครับ นี่ เท่ไหมครับสุดยอด อู้ยิงอีกแล้วปลาอะไรเพื่อน ปลาอะไร ปลาอะไรไม่รู้ด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราได้ทำคลิปกันมานะครับก็วันนี้ก็พายเรือกลับบ้านแล้วโหพลาดปลาแรดไปครับวันที่2นะครับ พลาดปลาแรดไปโอ้โหในคลิปอย่าดูนะมันจะมีพวกชะโดนะครับดูดีๆนะครับชะโดที่มันไล่ตามปลาตะเพียนที่ผมยิงปลาแรดแล้วไปโดนตะเพียนนะครับโคตรฟุกอะยิงปลาแรดแต่ไปโดนปลาเล็ก ไอ้นี่เหมือนกันครับผมยิงปลาแรดเหมือนกันแต่ไปโดนปลาแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปลาช่อน ปลาช่อน
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปลาช่อน
ยิงปลาแรดไปโดนปลาช่อนโอ้โหแม่งไซส์ใหญ่กว่าผมอีก ไซส์ผมอ้าวไซส์ผมนี่ยังเด็กๆเลยดิ อันนี้ผมยิงได้ต่างหากอะในคลิปนี่แหละ โอ้โหแม่งยอดจริงวันนี้นะครับอยู่เหมือนแม่น้ำที่มึงเข้าไปซุ่มอะ ของมึงมันขึ้นมาไง
ขึ้นมันเลาะข้างมาเลย
ล็อกข้างเข้ามาในคลองอะนะปากคลองอะนะ
ใช่มันนั่งอยู่ปากคลอง
โอ้เสียดายมากเลยครับพลาดไปคนละตัวสองตัว แหมวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างพีนะครับมีงานแบบไหนไหมผมทำรับทำหมดนะครับใส่รางพันท้าย เอาไม้ผมทำได้เลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ